เด็กๆจ๋า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือเช่นเคยค่ะ ฝึกการอ่านการเขียนกันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสืออ่านภาษาไทยมารอเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เอ๊ะทุกๆคนเปิดหนังสือหรือยังนะ เปิดมาที่หน้า 21 เลยนะคะ เห็นภาพแล้วดูสิลูก มีอะไรบ้างคะในนี้ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คิดว่าเด็กๆน่าจะอ่านได้แล้วนะ อ่านได้ไหมคะ มาอ่านไป พร้อมๆกันดีกว่าเนาะ เก่งแล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ พอแอะแพะ ลอแอะและ กอแอะแกะ แพะและแกะ ดูนะคะ ในหน้านี้นะเขาจะบอกอะไรเรานะคะต่อไปเลยค่ะ ชี้บรรทัดข้างล่างนี้เลย ตออาตา ฮออะฮะ มออีมี พอแอะแพะ ลอแอะและ กอแอะแกะ ตาฮะมีแพะและแกะ พอแอะแพะ ลอแอะและ กอแอะแกะ ตออตอ ตอแอะแตะ มออามา แพะและแกะเตาะแตะมาบรรทัดที่สองนะคะ ตออาตาฮออะฮะ กอแอแก สอเอียเสีย วอเอเว ลออาลา ตาฮะแกเสียเวลา วอแอแวะดออูดู ตออาตาอโอโอ อเอเอ ออะอะ แวะดูตาโอเอะอะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สามแล้วค่ะตออาตาฮออะฮะ กอแอแกดออูดู สอเอียเสีย จอไอใจ ตาฮะแกดูเสียใจ กอแอแกลอโอโล รอเอือเรือ บอไอใบ ปอไอไป ซออะซะ แกโละเรือใบไปซะ กอแอแกะดออำดำ ตออาตาหออะฮะ กอเอเกะกออะกะ แกะดำตาฮะเกะกะ ปอเอเปะ ปออะปะ สอเอียเสีย วอเอเว ลออาลา ปอไอไป ยอแอะแยะ เปะปะเสียเวลาไปแยะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเราอ่านไปพร้อมๆกันเนี่ยเด็กๆยังทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ครูแอนจะมาถามว่าในเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะ อ่านหนังสือจบแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปที่หน้า20นะคะ คำสั่งบอกว่า เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยค ให้เติมคำนั่นเองละค่ะ คำอยู่ตรงไหนคะเด็กๆนี่แหละค่ะเรามาดูนะคะ คำจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ มันมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านกันค่ะ นอนอนอน เข้าใจความหมายของคำว่านอนไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะ หอมออนอหมอน รู้จักหมอนไหมลูก สอองอสอง สองก็รู้จักความหมายนะคะชออนอชอนไม่โทช้อน สออมอสอมไม่โทซ่อม ช้อนซ่อมเดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ นอน หมอน สอง ช้อนซ่อม มีทั้งหมดกี่คำคะนับสิ1 2 3 4มี4คำนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเติมตรงไหนได้บ้าง ดูช่องว่างที่เราจะมาเติมค่ะ ช่องว่างที่เราจะมาเติมมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ เรามาดูกันนะคะ มีช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3และช่องที่4หมายความว่าให้นำคำมาเติมมีอยู่ทั้งหมด4คำนะคะก็เติมไป4ช่องนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนจะเติมค่ะเราต้องมาอ่านก่อนว่าความหมายมันคืออะไรเราจะได้เลือกมาถูกนะคะว่าเราจะเติมอะไรนะ นอองอนองไม่โทน้อง ขอองอของ ชออะนอฉัน นอไอใน ปลอเอเปล น้องของฉันในเปล เอ๊ะเราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ น้องของฉันทำอะไรอยู่ในเปลนะคะ นอนใช่แล้วล่ะค่ะเราก็เติมคำว่านอ อ นอนอนใส่ไปตรงนี้นะคะ เด็กๆใช้ดินสอเติมนะคะคุณครูใช้สีเพราะจะให้เด็กๆมองเห็นค่ะเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้ว่าเราได้ใช้คำนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ไม่ต้องมากลับมาดูอีกต่อไปข้อ2ชออะนอฉันกออินอกินออาอาหออารอหารดออัวยอด้วยไม่โทด้วย ฉันกินอาหารด้วย เรากินอาหารใช้อะไร ด้วยอะไรคะใช้อะไรเอ่ยเก่งมากๆเลยค่ะใช้ช้อนกับส้อมนะคะ เราก็เติมคำว่าชอ อ นอช้อนไม่โทช้อน สอ อมอสอมไม่โทส้อม ฉันกินอาหารด้วยช้อนส้อมนั่นเองค่ะประโยคที่หนึ่งคือน้องของฉันนอนในเปลรู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่องแล้วเนาะฉันกินอาหารด้วยช้อนส้อมนี่ก็เข้าใจแล้วนะคะต่อไปค่ะ ลืมทำอะไรนะ ลืมทำเครื่องหมายเราใช้ไปเรียบร้อยแล้วเราเหลือสองคำ พี่พออีพีเมฆพี่หอนออุนอหนุน สออีสีฟออาฟ้าไม่โทฟ้า พี่หนุนสีฟ้าพี่หนุนอะไรสีฟ้าคะ หนุนหมอนค่ะหมอนหอมอนอหมอนตรงนี้นะคะให้เด็กๆเอามาเติมเองค่ะ เติมเองได้เลยนะคะ ต่อไปชออานอฉันมออีมี พออีพีเมฆพี่ชออายอชาย คอโอนอคนฉันมีพี่ชายคนในนี้มันก็จะเหลือคำว่าสองใช่ไหมคะก็เติมว่าฉันมีพี่ชายสองคนเติมเองนะคะเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับคนเก่งของคุณครูนะคะคุณครูขอเพิ่มให้อีกหน้านึงค่ะเปิดไปที่หน้า21ค่ะคำสั่งเดิมค่ะเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วก็อ่านประโยคเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูคำก่อนว่าเขาให้คำอะไรเรามาบ้าง คำจะอยู่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวมองเห็นใช่ไหมคะ คำที่หนึ่งหอแอแห คำที่สองจอแอแจกออ่านอกันแจกัน คำที่สามตออุกอตุกไม้ตรีตุกกอแอแกตุ๊กแก คำที่สี่มอลอแองอแมลง วออะนอวันแมลงวันนะคะมีแห แจกัน ตุ๊กแก แมลงวันนะคะ แหคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นอุปกรณ์ในการจับปลานะคะ แจกันก็เป็นของใช้ เอาไว้ นำดอกไม้มาปักแจกันนะคะ ประดับเพื่อความสวยงามนะคะ ตุ๊กแก ตุ๊กแกก็เป็นสัตว์นะคะ แมลงวันเป็นสัตว์ซึ่งเป็นแมลงตัวหนึ่งนะคะ มีเชื้อโรคด้วยนะคะ แมลงวันเนี่ยค่ะ อ่ะค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 มี 4 คำ ที่เติมก็จะมี 1 2 3 4 ช่องว่างก็มี 4 เช่นกันนะคะเอาล่ะก่อนที่เราจะเติมเราต้องมาดูก่อนค่ะว่าเขาเขียนอะไรให้เราไปบ้างนะคะ คออุนอคุณตออาตา ชอยใช้ไม่โทใช้ คุณตาใช้ จออาบอจับ ปลออาปลา จับปลาค่ะ คุณตาใช้อะไรจับปลาคะเมื่อกี้อุปกรณ์ในการจับปลาคือ แห คุณตาใช้แหแล้วก็เติม หอแอแห แต่ว่าสระแอต้องมาก่อนอย่าลืมนะคะ สระแอขึ้นก่อนนะคะ หอแอแหนั่นเองค่ะทำเสร็จแล้วเติมเสร็จแล้วอย่าลืมทำเครื่องหมาย ไว้ด้วยเราจะได้ไม่ต้องมาดูอีกนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะชออานอฉันชออัวยอช่วยเมฆช่วย คออีพีเมฆพี่จออาดอจัด ฉันช่วยพี่จัดดออกอดอกมอไอไม้ไม่โทไม้ ดอกไม้ ฉันช่วยพี่จัดดอกไม้จัดอะไรดอกไม้นะคะ จัดแจกันสระแอขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมค่ะ จอแอแจ กออะ นอกันนะคะ ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาออก ฉันช่วยพี่จัดแจกันดอกไม้นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ตออัวตัวตอโอโตกวอากวาไม่เอกกว่าจออิงอจริงไม่โทจิ้งจอโอกอจกตัวโตกว่าจิ้งจกคืออะไรคะเด็กๆอะไรเอ่ยตัวโตกว่าจิ้งจก ตุ๊กแกนั่นเองเอามาเติมเองนะคะต่อไป ก็อำกำลออะงอลังตออมอตอมออาอาหออารอหารบอโอนอบนตอโอโตไม่ตีโต๊ะกำลังตอมอาหารอยู่บนโต๊ะ กำลังตอมอาหารบนโต๊ะอะไรเอ่ยที่กำลังตอมอาหารอยู่บนโต๊ะ แมลงวันคำนี้นั่นเองนะคะเอามาเติมเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยนะคะใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ภายหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ลาเด็กๆไปก่อนจ้า